สวัสดีครับ พบกับคุณพิมุตในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้นะก็ มีน้องๆหลายคนนะ หลังจากที่ออกมาจากห้องสอบก็ ค่อนข้างจะ อาการแย่นะครับ อาการแย่เพราะว่า ข้อสอบค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วก็ออกแนวสายเขาบอกว่าสายไฟฟ้าซะเยอะใช่ไหม นะครับ อ่า ก็ มัน ค่อนข้างจะ เกินอ่าผิดคาดอยู่นะครับ ผิดคาดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ เก่งไปถูกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผิดคาดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เดี๋ยวพี่จะรีวิวของ เจ็ดสาม ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าได้ข้อมูลมา เจ็ดสาม ก่อนนะครับ เดี๋ยว เจ็ดสอง เดี๋ยวจะมารีวิวอีก อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ของ เจ็ดสาม เนี่ยนะครับ อันนี้ขออนุญาตรีวิวในวิชาคำนวณเนาะนะครับ ขออนุญาตรีวิวในวิชาวิชาช่างกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วิชาช่างเนี่ยไล่ถามน้องนะครับ สามสี่ นายนะครับ ที่อยู่ในคลาสเดียวกันเนี่ยก็ บอกออกในโซนไฟฟ้านะครับ แต่ว่า ทางอิเล็กทางโทรคมทางอะไรมีไหมก็มีนะครับไล่ตั้งแต่วงจร เทเวนินนะครับ เทเวนินมีถูกไหมครับ แล้วก็มา การคำนวณหาค่ากระแส ใช้ voltage divider กับ current divider ใช่ไหมครับ แล้วก็มาตรง ไอ้น้องคนเนี้ยน้อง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 กล้องเนี่ยได้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือสี่สิบ สี่สิบห้าข้อน้องมันได้นะบอกว่าแบบสี่สิบห้าข้อคำนวณเป๊ะๆ เขาจะมี op amp เฮ้ย op อ๋อ op amp ของเจ็ดสองขอโทษครับ op amp ไม่มีเนาะนะครับแล้วก็มา transistor นะครับถามถามคุณลักษณะถามการใช้งานนะครับ อ่ามา อ่าตัว อ่าดิจิตอลนะครับดิจิตอลการใช้ gate การอะไรเงี้ยนะครับน้องทำได้ นะครับ แล้วก็ พวกย่านย่านความถี่ก็มีอยู่นะครับย่านความถี่ก็มีอยู่ นะครับ ถามอะไรอีกอะ พวก ดาวเทียมอันนั้นเป็นของเจ็ดสองนะครับเดี๋ยว แต่ว่าน้องบอกว่าช่างไฟก็มีเยอะอาถามอุปกรณ์นะครับถามอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไดโอดนะครับ อ่า แอล ดี อาร์ อะไรพวกเนี้ยนะครับถาม อ่า หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงมีนะ อ่า แล้วก็พวก สารซิลิคอนนะครับซิลิคอนเจอร์เมเนียม แล้วก็อ่านค่า R เนาะที่บอกว่าเดี๋ยวได้แม่นๆนะครับอ่านค่า R นะครับที่ตรง แล้วก็ อ่า อ่านค่า R นี่คือแถบสีอะนะนะครับ อ่า แล้วก็พวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ใช่ไหม แล้วก็ คำนวณหา ตัว ชนิดของสายอากาศใช่ไหมครับอ่าชนิดของสายอากาศอ่า แล้วก็ ground ใช่ไหม ground เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ดิจิตอลก็มีเนาะดิจิตอลเลขฐานนะครับ logic นะ gate นะครับ อ่า ของ ของเจ็ดสามคิดว่าไม่น่ายากเท่าเจ็ดสองนะครับ แต่ว่าก็มีคน complain หลายคนว่ามันมันยากนะครับช่างไฟอาจจะมีเยอะช่างไฟอะมอเตอร์นะครับความเร็วมอเตอร์เนาะอันนี้น้องทำได้อยู่นะครับ N เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ F ส่วน P ใช่ไหมนะครับ อะไรพวกนี้เนาะอันนี้คือที่พี่จำได้คร่าวๆนะนะครับ อ่าส่วนคณิตศาสตร์ก็เห็นบอกสามสิบข้อทำได้สิบข้อเออ เสียดายอยู่นะคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์มีเรื่องอะไรมีเรื่องพวกเซตนะครับ power set อ่า แล้วก็พวกเปอร์เซ็นต์ร้อยละนะครับการสับเรียงไม่มีที่ถามไปนะครับ ก็พวกอ่าพื้นที่นะครับขาสัตว์ เออนะครับ อะไรพวกนี้แต่ว่าเสียดายอยู่เนาะเดี๋ยวจะสืบเดี๋ยวจะสืบจากเจ็ดสามเยอะๆเลยนะครับสำหรับคณิตศาสตร์ เสียดายอยู่คณิตศาสตร์ไม่เป็นวิชาที่แบบมันไม่ได้ยากแต่ว่ามันแบบ เราอาจจะเน้นวิชาช่างมากเกินไปนะต้องขอโทษในจุดนี้ด้วยเนาะนะครับ รอลุ้นนะรอลุ้นนะครับ อืมแล้วก็ เอ่อ วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมประกาศพร้อมกันหรือเปล่านะวันที่ยี่สิบสามนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีเนาะนะครับถ้าใครแบบอยากจะให้เฉลยเลยหรือว่าแบบใครอยากจะให้ทำข้อสอบให้ดูอะไรเงี้ยนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะลองนั่งเฉลยลองนั่งดีแคร์กันนะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่แบบร่วมฝ่าฟันนะร่วมฝ่าฟันการติวการอะไรด้วยกันมานะครับไม่ว่าจะติวแบบยังไงหรือว่าจะ อ่าคอยติดตามช่องคอยดูสโคปคอยอะไรเงี้ยนะครับก็ ถือว่าขอขอบใจนะครับก็ที่เราร่วม มาเดินทางต่อสู้ด้วยกันมานะครับในการสอบสนามทศเจ็ดสามนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับ เจ็ดสามไม่ต้องไม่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 ต้องกังวลนะที่เราได้เตรียมตัวที่เราได้สอบมาเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราก็ต้องใช้วิชาความรู้ตัวเนี้ยเดี๋ยวต้องไปอะไรมีอีกอะไร อำนวยการถูกไหมเดี๋ยวสิงหาก็น่าจะเปิดนะครับ ดับเพลิงอีกใช่ไหมครับแล้วก็ปราบปรามปลายปีอีกเนาะนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะให้ติวหรือว่าอยากจะให้ช่วยเหลืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ เจ็ดสามอ่าเดี๋ยวต่อด้วยเจ็ดสอง